สวัสดีค่ะทุกคนนะวันนี้เราก็จะมารีวิว เนี่ยเทมปุระนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเทมปุระ กินกับข้าวนี่มันจะอร่อยมันคือซอสแม็กกี้
โซยุลูกโซยุอาหารญี่ปุ่น
อ้าว แม็กกี้มันก็เหมือนกับโซยุนี่นะ
อืมอร่อยไหมครับ รสชาติเป็นไงบ้าง
จืด
เอา <laughs> กรอบไหม
กรอบ
แล้วเทียบกับแม่ทำที่บ้านอันไหนอร่อยกว่ากัน
แม่ครับ
วาย
เพราะว่ามันมีเทมปุระไม่เพราะว่ามันมีเอ่อ
วาย
ปลา
อืม แล้วอะไรอีกที่บุ๊กกิ้งกินลูก
ปูอัด
โอ้อาจรสชาติเป็นไงบ้างครับ
นุ่มๆ
มีจุบด้วย อ่า เป็นไงบ้างครับอร่อยไหม
อร่อย
อ่าไหนลองไข่หวานซิซูชิไข่หวานซินี่นี่อาชิมดูสิครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับ
หวาน
อืมอร่อยไหม
ทั้งคู่อร่อย
ครับชอบอันไหนมากที่สุดครับ
ชอบเทมปุระเพราะมัน เจ้าเนื้อกรอบมาก